วันนี้ยายจะทำปลาโอผัดขึ้นฉ่ายให้กินนะคะ
วันนี้ได้กินของแปลกแล้วครับ <laughs> ขึ้นฉ่ายเลยครับคุณผู้ชม
เออใส่ขึ้นฉ่ายค่ะ ยายยังปิดปากว่าจะตั้งโอตั้งโอหอมขิงนะคะ
<laughs>
แล้วก็มีเต้าเจี้ยวหอมเต้าเจี้ยวด้วยนะคะ กินพริกเข้าไปชิ้นหนึ่งพร้อมกับเนื้อปลาโอแล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะอืมอร่อยมากค่ะ
นี่เป็นครั้งแรกอะที่ผมกินปลาโอ
ลูกจะได้กินใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผมทำผมก็คง สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้มาเจอกันตอนเช้ามืดๆอย่างนี้เลยนะแม่เปิดไฟเลยนะเนี่ย
หกโมงกว่ายังมืดอยู่เลยนะคะ
อ่ะนะครับ วันนี้มีเมนูอะไรมาแนะนำครับแม่
วันนี้ยายจะทำปลาโอผัดขึ้นฉ่ายให้กินนะคะ
อ๋อ
นี่นะคะปลาโอ
อ๋อนี่ปลาโอเหรอแม่
ค่ะ ยายไปแมคโครก็เจอมาก็เลยซื้อมานะคะ
ผมนึกว่าปลาทู
ไม่ใช่ค่ะปลาโอนะคะ
อ๋อครับครับ
ผัดขึ้นฉ่ายค่ะ จะทำให้ลูกกินนะคะ ลูกยังไม่เคยกิน
เป็นปลาโอผัดขึ้นฉ่ายนะครับแม่
จ้ะ เดี๋ยวเราจะหั่นแล้วเราก็ทอดก่อนนะคะคลุกแป้งแล้วเราก็ทอดก่อนนะคะ
อ๋อ
มาเดี๋ยวยายจะหั่นนะคะ
โอเคครับผม อันนี้แม่ล้างไว้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นี่เป็นปลาโอนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ผมผมอยู่เหนือไงเลย
ไม่เคยลูกยังไม่เคยกินนะคะ
อืม ไม่ค่อยรู้จักเรื่องปลาโอ แต่มันดูเนื้อแน่นดีนะแม่เนาะ
ค่ะเนื้อเยอะ
ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะหั่นเป็นแว่นอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อหั่นเป็นแว่นอย่างนี้เลยครับ
นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะหั่นเป็นแว่นกัน นี่นะคะ
นี่เลยครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากซอยแบบเป็นเนื้อบางๆ ท่านผู้ชมก็และเอาแต่เนื้อเลยนะคะ แต่อันนี้ยายยายชอบเป็นชิ้นๆอย่างนี้นะคะ
อ๋อ นี่เลยครับ
เพราะว่าก้างเขาจะไม่เยอะนะคะ นี่นะคะ เขาจะมีก้างแค่ตรงท้อง
อ๋อก้างน้อยเหรอแม่
ค่ะ ก้างไม่ค่อยมีนะคะ
คล้ายๆปลาทูเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ใช่ไหมแม่
คล้ายๆปลาพวกปลากระพงปลาอะไรนี่แหละค่ะ เนื้อมันเยอะมากเลยเห็นไหมคะ แต่เนื้อมันจะแดงกว่ากัน ถ้าเป็นปลากระพงเนื้อมันจะขาวใช่ไหมคะ
อืม
ปลาแบบนี้ถ้าเกิดย่างกินก็อร่อยนะคะ ท่านผู้ชมเอามาซื้อแล้วก็เอามาย่างกินก็ได้นะคะ เนื้อมันเยอะมากค่ะ
เนื้อมันดูแน่นๆนะแม่เนาะ
จ้ะ
เหมือนผมยังไม่เคยกินหรอกนะแบบเนี้ย
ค่ะ หนูไม่เคยกินหรอก
ปลาโออ่ะ
เพราะหนูอยู่ภาคเหนือนี้ไม่ค่อยมีกินไง ไม่ค่อยมีใครทำกิน
อืมใช่ใช่
แต่แม่อยู่นู่นแม่ทำกินตลอดไง เนื้อมันเยอะ ไม่งั้นก็เอามาย่าง
นี่ครับคุณผู้ชมดูเนื้อนะครับ ปลาโอนะครับ วันนี้ได้กินของแปลกแล้วครับ
เห็นไหมคะเนื้อมันจะเยอะมาก
<laughs> อืม เราผัดทั้งตัวอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
จ้ะ เดี๋ยวเรา ทอด
นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหได้เนื้อเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัวยังไม่ถึงโลนะแม่เนาะ
ค่ะ
เนื้ออย่างเยอะนะครับ มาครับแม่เครื่องปรุงมีอะไรมั่ง
เครื่องปรุงของเรานะคะก็จะมี แป้งทอดกรอบสำหรับทอดปลานะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีขึ้นฉ่ายค่ะ ขึ้นฉ่ายเราก็หั่นประมาณนี้นะคะหั่นยาวๆหน่อยนึงนะคะ นี่นะคะ
อ๋อครับ
แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะคะแล้วก็มีพริกแดงจินดาสี่เม็ดนะคะนี่นะคะ แล้วก็มีกระเทียมสามสี่หัวแล้วเราทุบแล้วเราก็สับเอานะคะนี่นะคะแล้วก็จะมีขิงหนึ่งแง่งนะคะนี่นะคะ
อืม
พอประมาณนะคะขิงใครชอบมากก็ใส่มากนะคะ อันนี้มีเต้าเจี้ยวนะคะสองช้อนโต๊ะค่ะแล้วก็จะมีน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะหนึ่งช้อนชานะคะ
อ๋อครับผม
ค่ะมาค่ะมาแล้วเดี๋ยวเราจะมาคลุก คลุกปลากันก่อนนะคะ
ได้กินปลาโอนะครับวันนี้ นานทีได้กินจริงปลาโอเนี่ย ผมไม่ค่อยได้กินหรอก
ถ้าเราไปแมคโครแล้วเราจะได้นะคะ
อืม
แถวนี้มันไม่มีขายนะต้องไปแมคโครอย่างเดียวเลยค่ะ นี่นะคะยายก็จะคลุกแป้งลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
นี่ใช้เป็นแป้งทอดกรอบเนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ แป้งของเราก็แล้วแต่ถ้าตัวใหญ่เราก็เอาสักสามช้อนโต๊ะ
อืม
อันนี้ยายก็เอา สองช้อนโต๊ะพูนๆเลยนะคะ
แป้งทอดนะครับ
ค่ะนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเปิดแก๊สกันเลยค่ะ กระทะจะได้ร้อนนะคะ
เปิดแก๊สแล้วครับคุณผู้ชม วันนี้เป็นเมนูทอดนะครับ ทอดแล้วเอาไปผัดเนาะ
ค่ะ
น่าสนใจอยู่นะแม่
<laughs>
ผมชอบเมนูที่แม่เอาไปทอดแล้วเอาไปผัดอะไรอย่างเงี้ย
ผัดใช่ไหม
ทอดก่อนกรอบๆ <laughs> นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะแม่
<laughs> ใช่ โอ้ยเราจะไปเที่ยวไหนกันดีนะคะเนี่ยปีใหม่เนี่ยท่านผู้ชมจะไปเที่ยวไหนคะ
ฮ่า ส่วนบ้านเราอยู่บ้านนะครับ
<laughs> ค่ะ <laughs> นู่นแหละลูกจะพาไปหลังปีใหม่นู่นแหละค่ะเพราะว่าช่วงปีใหม่คนมันเยอะ
<laughs> คนเยอะครับ
ค่ะ
ไว้หลังปีใหม่ค่อยพาแม่เที่ยวเนาะ
ค่ะ คนเยอะๆไม่ค่อยอยากไปนะคะนี่นะคะอยากจะเอาลงแล้วนะคะ
มาลงกันเลยครับ น่าจะรอบเดียวเสร็จนะแม่เนาะ เทคนิคง่ายๆของแม่นะครับใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อนเนาะ
ค่ะ ถ้าน้ำมันร้อนมากๆมันจะไหม้นะคะ บางคนเขาว่ายายใจร้อนใส่น้ำมันยังไม่ร้อนเลย <laughs> กลัวติดกระทะ
<laughs>
นี่นะคะ
ตัวนี้ประมาณ เจ็ดแปดขีดนี่แหละเนาะ
จ้ะ
ผมว่าเนื้อมันเยอะอยู่ ถ้าดูด้วยตาเลยนะ
จ้ะ
เนื้อเยอะอยู่ ปลาโอเนี่ย แต่เดี๋ยวต้องลองมาชิมกันนะครับคุณผู้ชมว่า เนื้อยังเหมือนคล้ายๆปลาทูไหมนะครับเพราะว่าทรงเขาคล้ายๆกัน
ค่ะ
<laughs> นี่เลยครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวยายเอาไว้ เดี๋ยวยายให้มันเซตตัวก่อนนะคะแล้วยายก็จะค่อยกลับ
อ่าเดี๋ยวให้เขาเซตตัวกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนพลิกปลากันนะครับ
จ้ะ ให้ยาย เบาแก๊สนิดนึงก่อน
มาครับพลิกปลากันครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ นะคะถ้าเราเซตตัวแล้วใช่ไหมคะถึงจะไม่ติดกระทะเลยนะคะ
อ่า กลิ่นเนื้อมันก็หอมๆอยู่นะ
หอม
ปลาโอปลาโอชื่อมันคุ้นๆหูนะแต่ผมเหมือนไม่ไม่เคยกิน
ไม่เคยไม่เคยกิน เพราะว่า แถวนี้ตอนนี้ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยนิยมกินกันละมั้ง
อืมใช่ครับเขา เขาไม่ค่อยทำกินกันหรอกแม่
ใช่ใช่ ก็เป็นแถวบ้านแถวที่แม่อยู่ชลบุรีอ่ะ ชอบกินมากเพราะเนื้อมันเยอะดิ
อืม เนื้อเยอะแล้วก็
ใช่ใช่
ราคาถูกเนาะ
ใช่ใช่
เนี่ยครับคุณผู้ชมอะไรถูกๆเราก็หากินกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ช่วงนี้ ไม่ต้องกินหรอกครับของแพงอ่ะ
เศรษฐกิจอย่างนี้นะคะช่วยกันประหยัดค่ะ
อืมเลยครับผม
นี่นะคะ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนทอดเสร็จเลยครับว่าสีสันจะประมาณไหนนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ว้าว
มาครับคุณผู้ชม น่าจะได้แล้วนะครับ
ได้แล้วค่ะนี่นะคะเอาประมาณนี้พอนะคะ เดี๋ยวมันใช่ใช่เดี๋ยวมันจะแข็งเกินไป
เหลืองๆเนาะ
เดี๋ยวยายปิดแก๊สก่อนนะคะ
อ่านี่ครับ
นี่ค่ะ
ปิดแก๊สแล้วครับผม อืม หอมนะครับ
ยายดูถึงว่านี้มันมีน้ำไหม มันมีน้ำมันมันจะแตกปุ๊บเป๊ะปุ๊บเป๊ะ
หอมมากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่กลิ่นปลาโอนะครับบรรยากาศแบบ ยังไงอะ กลิ่นเหมือนทะเลอะแม่
ค่ะใช่
นี่ครับ เยอะๆเลย <laughs> อืม
นะคะ
สวยงามมากเลยครับ อันนี้เราทอดเรียบร้อยแล้วครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาดูแม่ผัดกันนะครับผม
นี่ครับยายขอเทน้ำมันก่อน
อันนี้เราเก็บน้ำมันไม่ใช้เนาะ
ค่ะใช้ได้อยู่
อ๋อ น้ำมันทอดปลานี่มันก็อร่อยนะแม่
ใช่ใช่มันจะหอม ไว้เราเอาไว้ทอดปลาอีกก็ได้นะคะ
อืม เก็บไปทอดปลาอะไรอีกครับ
อาจารย์ผู้ชมมีที่กรองแบบนี้กรองได้เลยนะคะเพราะเราจะไม่มีเศษเศษอะไรลงไปเลยนะคะเนี่ยนี้เศษแป้งยายก็จะกรองไว้นะคะ
อืม หาซื้อได้ในแอปส้มครับคุณผู้ชม
ค่ะ แก๊สก่อนนะคะ
<laughs> ครับ เปิดแก๊สแล้วครับ
ยายก็จะเอาน้ำมันพืชลงไปเลยนะคะอันนี้น้ำมันน้ำมันน้ำมันหมูนะคะยายเจียวเองนะคะ
อ่า น้ำมันหมูครับผม
ค่ะ ส่วนมากยายทำกับข้าวยายจะใช้น้ำมันหมูนะคะ
อืม น้ำมันหมูนี่มันดีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ไขมันดีครับ
แล้วก็ กระเทียมของเรานะคะ
กระเทียมครับผม อันนี้ขั้นตอนผัดเลยครับคุณผู้ชมใช้กระทะเดิมไปเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดิมได้ค่ะไม่เป็นไร นี่นะคะขิงซอยของเรา
ขิงซอยครับ
พอกระเทียมเริ่มหอมแล้วเราก็ใส่ขิงซอยลงไปเลยนะคะ
ขิงซอยนี่ มันทำให้ ร้อนๆเหมือนกันนะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
รสชาติเขาอะ
นี่นะคะยายใส่เต้าเจี้ยวลงไปเลยนะคะ
อ๋อเต้าเจี้ยวนะครับ เฮ้ย เมนูวันนี้มีเต้าเจี้ยวด้วย
ใช่ค่ะ
อืมน่าสนใจครับ
ตามด้วยซอสหอยนางรมนะคะ
ซอสหอยนางรมครับผม
ซีอิ๊วขาวนะคะ
อ่าลงต่อเนื่องไปเลยครับ
น้ำตาลของเราค่ะ
น้ำตาลครับ
ถ้าท่านผู้ชมกลัวหวานท่านผู้ชมก็ค่อยๆใส่ทีละหน่อยนะคะเพราะว่า อันนี้มันเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ใส่นิดเดียวพอ เดี๋ยวยายขอเอาน้ำเปล่าน้อยหนึ่งก่อนนะคะ นะคะยายจะใส่น้ำเปล่านิดนึง
ใส่น้ำเปล่าไปหน่อยครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ เราก็ดูปริมาณปลานะคะถ้าปลาเราเยอะหน่อยเราก็ใส่เยอะหน่อย ถ้าปลาเราไม่เยอะเราก็ใส่นิดเดียวพอนะคะขอให้มีน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ
อืม
นี่นะคะ
มันจะได้ไปจับตัวปลานะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวยายขอแตะชิมหน่อยนะคะ
พอดีไหม
พอแล้วค่ะพอพอแล้วค่ะ
อ่านี่ครับคุณผู้ชม นี่ครับตอนนี้หอมกลิ่นขิงเลยครับ
ช่วงพอเสร็จมาแล้วเราก็ใส่ ใส่ปลาลงไปก่อนก็ได้นะคะแล้วค่อยใส่ตั้งโอเพราะว่าตั้งโอมันสุกง่ายนะคะ เออขึ้นช่าย <laughs> ยายก็เรียกผิดเรียกถูกนะคะยายแถวบ้านยายเรียกตั้งโอนะคะ
<laughs> อ่า
นี่
ปลาลงไปแล้วครับ
นะคะ
อืมให้มันคลุกกันอย่างเงี้ยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ให้มันคลุกกันแบบนี้เลย
อื้อหือนี่ครับคุณผู้ชม กลิ่นหอมมากเลยครับตอนนี้ครับ
ใช่ใช่ใช่ ท่านผู้ชมก็ไม่ต้องเอาไฟแรงมากก็ได้นะคะเดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ เราก็เอาไฟอ่อนๆแล้วเราก็คลุกไป คลุกไปจนความจะเข้าเนื้อกันนะคะนี่นะคะ แล้วยาย
อืม
แล้วยายก็จะใส่ตั้งโอเลยนะคะนี่นะคะ
ใส่ขึ้นฉ่ายเลยครับคุณผู้ชม
เออใส่ขึ้นฉ่ายค่ะ ยายจะติดปากว่าจะตั้งโอตั้งโอ
<laughs>
ขอโทษทีนะคะ
พอดีมีคุณผู้ชมบอกนะครับว่าอ่าตั้งโอมเป็นอย่างนี้ขึ้นฉ่ายเป็นอย่างนี้นะครับ บางทีเราเรียกผิดเรียกถูกแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชม โอ้หอมหอมขึ้นฉ่ายมาเลยแม่
แล้วยายก็จะใส่พริกแดงจินดาลงไปเลยนะคะที่เราซอยไว้
อ๋อ
เพิ่มสีสันนะคะนี่นะคะ โอ้โห
นี่
กระเด็นกระดอนเลยค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ นี่ค่ะยายก็จะพอแล้วนะคะเอาประมาณนี้ค่ะ
อ๋อเรียบร้อยเลย
ค่ะ
อ๋อ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆเลยครับแล้วก็มีกลิ่นหอมนะครับหอมขึ้นฉ่ายมากเลยครับ หอมขึ้นฉ่ายหอมขิงเนาะแม่เนาะ
ค่ะใช่ใช่
อืมอยากชิมรสชาติแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะยายจะใส่จานเลยนะคะ
ครับใส่จานเลยครับ
นี่นะคะ
โอ้โหเต็มจานเลยเนี่ยแม่
<laughs> เต็มจานพอดีเลยตัวหนึ่ง
ตัวมันเกือบโลนะครับ
นะคะ
อืมครับ แม่กลิ่นหอมจริงนะแม่อยากลองชิมแล้วเนี่ย
อยากลองชิมเหรอคะนี่นะคะ
อืม นี่ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
นี่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ปลาโอกรอบผัดขึ้นฉ่ายนะครับพร้อมชิมครับคุณผู้ชม มาแม่ชิมกันเลย
นี่นะคะ นี่นะคะยายจะลองชิมก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อืมเนื้อปลาโอนะครับ
เอาผักด้วยนะคะจะได้หอมๆเลยค่ะ นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ผัดขึ้นฉ่ายนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
เป็นไงมั่ง
อืม อร่อย
นานแล้วแม่แม่ไม่ได้กินเนื้อปลาโอเนี่ย
อืม กินอืม
ว่านานแล้วอ่ะ
อ๋อนานแล้ว อืมอร่อยค่ะหอมขิงนะคะแล้วก็มีเต้าเจี้ยวหอมเต้าเจี้ยวด้วยนะคะ แล้วก็
อ๋อ
กินพริกเข้าไปชิ้นหนึ่งพร้อมกับเนื้อปลาโอแล้วก็ ขึ้นฉ่ายนะคะอืมอร่อยมากค่ะหอมมากเลยค่ะ
อืม
รสชาติกลมกล่อม
เอาซะอยากชิมเลยครับ
มาค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
มาเลยค่ะมาชิม
ดูสีสันหน้าตาของเขานะครับ มาครับชิมกันเลยครับอยากลองแล้วครับ
มาค่ะ
มาครับลองชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
อืม
นี่ ควันยังขึ้นอยู่เลยนะ
เนื้อปลาของเขาอะเขาจะออกเค็มนิดๆเหมือนแบบ เอกลักษณ์ของปลาทะเลอยู่แล้วไงแล้วมันก็จะหอม
อืม
อร่อย
ใช่ผม ได้กลิ่นสาบปลาทะเลเลยแบบเนี้ย
นี่นะคะ
คือมันเป็นกลิ่นที่ผมไม่ค่อยคุ้นไงผมอยู่เหนือไง
ใช่ใช่ใช่ แบบนี้เขาส่วนมากเขาจะไม่ค่อยกินกันนะคะ
อืม เขาไม่กินกันเลยอ่ะแม่
อืม
อืมเอ้ยกลิ่น อืมคล้ายปลาทูจริง
ใช่ เป็นไงถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบขิงมากก็ใส่มากได้นะคะมันจะหอมขิงเข้าไปอีก
ประทับใจ
เนี่ย
เนื้อเนื้อค่อนข้างแน่นแน่นเลย
เนื้อเนื้อเขาเยอะมาก แล้วเนื้อเขาจะอร่อย
อืม
นะคะเนี่ย
แล้วรสชาติผัดนี่คือหอมขิงมาเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
เนื้อเขาออกจะแข็งๆนิดนึง
อืม แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นผมทำผมก็คง ทอดกินกับน้ำพริกเนาะ
อืมทอดได้ได้ค่ะทำได้กินได้หมดค่ะทำได้หมด
อืม ทอดกินกับน้ำพริกกะปิ
อ่ะใช่ใช่
น่าสนใจนะครับ
ไม่งั้นก็ย่าง ย่างทั้งตัวเลย
เนาะ
อืมย่างย่างเอาเอาฟอยล์ห่อแล้วก็ย่างก็ได้นะ
อืม แบบนั้นก็น่าสนนะแม่
เราบัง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 แล้วเราก็ เขาซอส ซีอิ๊วขาวก็ได้
อืม
แล้วก็ไปห่อฟอยล์ย่างเลยโอ้โหจะหอมมากเลย
ออกคล้ายๆทำปลาสบะอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
อืม แต่เนี้ย นี่เป็นครั้งแรกอะที่ผม กินปลาโอ
ที่ลูกจะได้กินใช่ เพราะลูกอยู่ภาคเหนือลูกส่วนมากลูกจะไม่ ค่อยมีใครทำกินนะคะ
อืม
นี่ยายมาก็เลยยายก็ลองทำให้ลูกกิน
แต่เนื้อเขาเหมาะนะครับคุณผู้ชม ลองหาซื้อแล้วก็ลองไปทำดูนะครับ
ค่ะ
บางทีเราได้กินปลาหลายๆชนิดลองไปเรื่อยเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่ลองไปเรื่อย
เหมาะดีครับ
ยายก็ลองทำให้ลูกกินตลอด
อืม
อันไหนที่ลูกยังไม่เคยกินนะคะ
เราเหมือนมาแลกวัฒนธรรมกันไง
ค่ะ
ผมจะกินแนวภาคของแม่
ใช่ใช่
แม่มาอยู่นี่ก็ได้กินไปเรื่อยเหมือนกัน
เออ <laughs> กินของภาคเหนือด้วยกินของภาคกลางด้วยนะคะ
<laughs> อืม
บะเผลอก็มีของแถวภาคอีสานมาผสมด้วย
<laughs>
<laughs>
แต่เนี้ยมันเป็นผัดที่แบบ มันจะมีความ ร้อนๆหน่อย
ใช่ใช่
เพราะว่ามันมีขิง
ใช่
แล้วก็ผัดประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมเอาไปกินกับข้าวกันนะครับอร่อยมากๆครับ
อืมอร่อยค่ะ อร่อยกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ
ยังไงลองไปทำตามกันดูได้นะครับ สูตรของแม่ไม่ยากเลยครับง่ายๆด้วย
ค่ะ ง่ายง่ายๆค่ะ
โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะปลาโอทอดกรอบผัดขึ้นฉ่ายนะคะแสนอร่อยค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ